อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ
เอ้านั่นมันเจ้าโซนิกเก่านี่นะว่าไงนายโซนิกเก่า นายนะตกยุคไปแล้วเนี่ยของฉันเนี่ยแหละโซนิก มาใหม่ อ๋อ ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับวันนี้ครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับกับผมนะครับภูนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมารีวิวนะครับเจ้าตัวละครเจ้า โซนิค SSR ร่างใหม่นะครับหรือว่าอูชวงโซนิกนะครับที่เข้ามานะครับในเซิร์ฟไต้หวันแล้วนะครับเอาละครับนี่ก็คือความสามารถของเจ้าตัวละครโซนิกนะครับ ร่างบ้าคลั่งนั่นเองนะครับผม มาครั้งนี้ก็เป็นตัวเดิมนะครับก็เป็นสายอุปกรณ์นะครับแล้วก็ อยู่ฝ่ายปีศาจนะครับแล้วก็การโจมตี ปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับด้วยค่าพลังโจมตีเนี่ย 120% นะครับ3ครั้ง ไปครับ ปึ๊บจึ๊กจึ๊กจึ๊กโดนดาวกระจายครับไป3ครั้งนะครับผม เอาครับต่อไปนะครับก็เป็นท่าไม้ตายนะครับหรือ Ultimate Skill นั่นเองนะครับก็เป็นการโจมตี เป้าหมายนะครับ1ตัวในแนวหลังนะครับ เป็นการโจมตี5ครั้งนะครับสร้างความเสียหาย 600% แล้วก็ 750% นะครับสำหรับการอัปเกรดอุปกรณ์เป็น3ดาวนะครับความเสียหายที่เกิดจากการรวมแรงนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะเป็นความเสียหายแบบ รวมแรงนะครับก็ จะเกิดขึ้นนะครับเป็นคิดเป็น 60% นะครับของ Max HP ของเป้าหมายนะครับแต่ว่าค่า damage เนี่ยจะไม่สามารถเกิน 600% นะครับของพลังโจมตี ของโซนิกได้นะครับก็คือไอ้พลังโจมตีของมันข้างบนเนี่ยครับ 600% เนี่ยครับมันจะไม่เกินนี้นะครับสมมุติว่าโซนิกเนี่ยไปโจมตีตัวที่เลือดเยอะนะครับมันก็จะไม่มีทางเกิน 600% ของพลังโจมตีนะครับผม แต่ถ้าเราอัปเกรดเป็นอาวุธ3ดาวนะครับมันก็จะเพิ่มเป็น 80% นะครับของค่า Max HP ของเป้าหมายนะครับแล้วก็ไม่เกิน 800% ของพลังโจมตี โซนิกนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการรักษาตัวเองครับภายใน หนึ่งรอบเนี่ยจะเกิดขึ้น1ครั้งนะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูเลือดนะครับ 50% นะครับของค่าความเสียหายที่เกิดจากการใช้ ultimate นะครับซึ่งถ้าโจมตีแรงๆเนี่ยก็ถือว่าฟื้นเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเป็น 60% นะครับสำหรับ การอัพอาวุธเป็น3ดาวนะครับผม อธิบายต่อในเรื่องของ Passive เลยดีกว่าครับเนื่องจากมันเกิดขึ้นนะครับตอนเริ่มสนามเลยนะครับก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ เจ้าโซนิกเนี่ยจะ buff ความเร็วนะครับให้ตนเองนะครับ 15% นะครับผม แล้วก็ฝ่ายเรานะครับที่อยู่ในแถวกระดานเดียวกันนะครับเราไว้ข้างหน้าก็ buff ข้างหน้าข้างหลังก็ buff แถวข้างหลังเนาะ ก็จะเพิ่มโล่ทนทานนะครับ ซึ่งจะสร้างความแข็งแกร่งของโล่เนี่ยเท่ากับ 20% นะครับของค่า Max HP นะครับ สูงสุดนะครับ2ครั้งต่อตัวนะครับ ไม่เหมือนหน้ากากหวานนะครับที่เกิดแค่ครั้ง แรกนะครับแต่นี้เกิดได้2ครั้งนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราอัพเป็น5ดาว5ดาวก่อนเนี่ย ก็จะมีความสามารถที่เป็นสีเหลืองนะครับเพิ่มมานะครับก็ความเร็วนะครับจะถูก boost นะครับเป็น 20% นะครับแล้วก็ เพื่อนที่อยู่ในแถวหน้ากระดานเนี่ยก็จะมีความเร็วเป็น 90% นะครับของโซนิกนะครับซึ่งมันจะ buff เฉพาะตัวที่ความเร็ว น้อยกว่าเจ้าโซนิกนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยไอโล่ก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับเป็น 25% นะครับผมแต่ถ้าเราอัพเป็น 5 ดาวม่วงนะครับจะเกิด อะไรขึ้นบ้างนะก็จะ buff นะครับ 20% ตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าจะ buff ตรงนี้ความเร็วนะครับจะมีค่าเป็น 95% นะครับของความเร็ว โซนิกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มเยอะกว่า ตัวละครอย่าง หน้ากากหวานนะครับผม สำหรับหน้ากากหวานนะครับก็ลองเทียบดูนะครับก็มีการเพิ่มเป็น 90 นะครับแล้วก็ 95% นะครับเมื่ออัพอุปกรณ์เป็น 3 ดาวเหมือนกันแต่ว่าความเร็วที่ boost ขึ้นมาเนี่ยจะไม่เท่ากับโซนิกนะครับโซนิกจะ boost ได้ถึง 20% นะครับแต่ว่าหน้ากากหวานเนี่ยถ้าอาวุธ 3 ดาวก็จะ boost แค่ 10% นะครับซึ่งมันน้อยกว่าโซนิกแล้วโซนิกเนี่ยยังมีค่า speed พื้นฐานเนี่ยถึง 120 นะครับก็จะเร็วกว่าอีกซึ่งหน้ากากหวานเนี่ยมีเพียงแค่ 100 เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนหลายคนก็จะแนะนำว่า ให้เอาโซนิกไปเลยนะครับผมแต่ในความคิดของผมเนี่ยถ้าสมมุติว่า เรามีทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะดีเพราะว่าในสายฝั่งฮีโร่ทีมฮีโร่เนี่ยเราก็จะเล่น หน้ากากหวานได้นะครับแล้วก็ boost ให้อีก2ตัวเนี่ยไม่ต้องใส่ของ speed นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนโซนิกเนี่ยอยู่ฝั่งปีศาจนะครับผม เราก็จะได้2ทีมที่มีตัวละคร4ตัวนะครับที่ไม่ต้องใส่ของ speed เลยนะครับผม สำหรับอนาคตเนี่ยคนที่ต้องการทำหลายๆทีมนะก็แนะนำว่า มี2ตัวนะครับ ก็จะเหมาะกว่านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเอาเน้นทีมเดียวไปเลยนะก็แนะนำโซนิกนะครับผม นี่ปุ๊บลองสังเกตฮิตที่เกิดขึ้นนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมเป็นฮิตที่บวกขึ้นมานะครับผม นะครับหน้ากากหวานเนี่ย ตอนเริ่มต่อสู้มานะครับอันนี้หน้ากากหวานของผม speed เยอะกว่าใช่ไหมครับ การใช้ skill เนี่ยจะใช้ให้ฝั่งตัวเองนะครับผม เป็นการ heal พอใช้ skill เสร็จนะครับ มันถึงจะทำการเร่ง speed นะครับสังเกต นี่ครับทัสซึมากิครับกับวัคซีนแมนจะถูก สลับที่เนี่ยมาข้างหน้านะครับเมื่อกี้เป็นทัสซึมากิกับยุงแดงของเขาก่อนนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ buff ของเจ้าหน้ากากหวานนะครับนี่ครับสังเกตนะ speed จะถูก buff ขึ้นมาครับผม นี่เห็นไหมสลับทันทีเลยก่อนที่โซนิกจะใช้ skill นะครับ ถ้าสังเกตนะครับก็ จักรพรรดิเด็กเนี่ยกับ ด้วงอาชูราคูโตะเนี่ยจะถูก buff speed นะครับแล้วก็สลับที่มาข้างหน้านะครับทำให้เกิดการโจมตีก่อน นี่ครับผม นี่ยืนได้นานๆครับดีหน่อยครับตั้งแต่ผมได้ตัวกระบองเหล็กมาเนี่ยก็คือทดสอบรีวิวได้สักพักนะครับไปเจอคนแบบพลัง50ล้านอะไรก็ยังพอยืนไหวนะครับ แบบว่าได้เห็น skill เขาออกหลายๆตัวนะครับเนื่องจากว่ามันมีไม่ดับเหมือนซอมบี้แมนนะครับ แล้วก็ฟื้นขึ้นมาตีได้เรื่อยๆ โคตรถึก โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับหากเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นนะครับไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับ ตรงด้านล่างได้เลยนะครับ ข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับ จะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ